แม้การเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะมีขึ้นวันนี้ที่เมืองปุตราจายาประเทศมาเลเซียนะคะระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาค่ะโดยมีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นสักขีพยานก็ตามค่ะแต่ปรากฏว่าถึงที่สุดแล้วค่ะฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเล่นนอกกติกาก็ยังคงตุกติกด้วยการละเมิดเงื่อนไขดังกล่าวอย่างชัดเจนค่ะทั้งที่เงื่อนไขการหยุดยิงนะคะระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะจะต้องจบลงภายในเวลาเที่ยงคืนนะคะของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ปรากฏว่าค่ะทหารกัมพูชากลับเป็นฝ่ายยิงเข้าใส่ทหารไทยแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดทั้งคืนค่ะจากรายงานของกองทัพนะคะระบุว่าหลายพื้นที่นะคะเพิ่งมีการหยุดยิงค่ะเมื่อเวลาตีสามแล้วก็ตีห้าค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปราสาทตาควายแล้วก็ที่ภูมะเขือค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ทหารไทยเรานะคะต้องยิงตอบโต้ตลอดทั้งคืนค่ะจนถึงรุ่งสางของวันนี้ค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะมีปฏิกิริยาตอบโต้กัมพูชาจากหลายฝ่ายค่ะโดยเฉพาะนะคะในส่วนของนายกแพทองธารชินวัตรค่ะเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อสั้นๆค่ะบอกว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจเนื่องจากรู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ในวันเดียวกันวันนี้ค่ะรัฐบาลไทยได้ออกแถลงการตอบโต้กัมพูชานะคะโดยชี้ว่ากัมพูชาค่ะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไม่มีความจริงใจไม่มีความซื่อสัตย์นอกจากนี้นะคะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะได้ทำหนังสือแจ้งไปยังจีนสหรัฐแล้วก็มาเลเซียค่ะเพื่อชี้ให้เห็นนะคะได้รับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะจนถึงณเวลานี้นะคะก็มีรายงานว่าทหารไทยเราค่ะยังคงตรึงกำลังในจุดต่างๆนะคะและในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองค่ะก็ยังมีการประกาศแจ้งเตือนยังไม่ให้พี่น้องประชาชนกลับเข้าบ้านเรือนค่ะเนื่องจากยังไม่แน่ใจในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาจนถึงณเวลานี้ค่ะแม้เสียงปืนจะเงียบลงไปแล้วนะคะแต่เรายังคงต้องติดตามกันต่อนะคะในการประชุม เจ อี ซี ค่ะจะมีขึ้นที่ประเทศกัมพูชาในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้หลายฝ่ายก็ยังคงคาดหวังค่ะว่าสถานการณ์อาจจะคลี่คลายค่ะอย่างไรก็ดีนะคะกว่าที่สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะจะเดินไปจนถึงจุดที่คลี่คลายท่ามกลางความสูญเสียครั้งนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนหลักในการทำงานค่ะพวกเขาต้องเจอกับแรงกดดันทั้งในส่วนของทางการเมืองและก็ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนมิใช่น้อยค่ะ จนถึงวันนี้นะคะก็ยังมีคำถามค่ะในส่วนของฝ่ายการเมืองแล้วก็ภาคประชาชนเองค่ะพวกเขาตั้งข้อสงสัยว่าการเจรจาหยุดยิงที่มีขึ้นเมื่อวานนี้ที่ปุตราจายาแท้จริงแล้วค่ะไทยเป็นฝ่ายได้หรือเป็นฝ่ายเสียเปรียบกันแน่ขณะเดียวกันนะคะสหรัฐเองค่ะก็กำลังใช้เรื่องกำแพงภาษี มากดดันประเทศไทย และเหนืออื่นใดค่ะ มีเสียงเรียกร้องและย้ำเตือนรัฐบาลไทยค่ะ อย่าให้การเสียชีวิต อย่าให้การเสียสละของนายทหารทั้ง สิบสี่ นาย รวมถึงพี่น้องประชาชนต้องสูญเปล่าไปในครั้งนี้ค่ะ